เด็กหญิงกุลธิรัตน์ สังขวรจักรชัย เกรดเฉลี่ย เก้าสิบเจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เด็กหญิงกฤชนิภา เอกรพานิช เกรดเฉลี่ย เก้าสิบเจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ โปรแกรมภาคภาษาอังกฤษ เด็กหญิงณัฐประภาคงอาชาพัฒน์ เกรดเฉลี่ย เก้าสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เด็กหญิงธัญญา ไคนิเคอร์ เกรดเฉลี่ย เก้าสิบหกจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เด็กหญิงเด็กชายชินวี วิเศษสรร เกรดเฉลี่ย เก้าสิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เหรอ
รางวัลนักเรียนมารยาทดี น้ำใจดี ภาคภาษาไทย ระดับชั้นประถมวัยปีที่สามทับหนึ่ง
หนูดีได้กับเขาด้วยเหรอ
เด็กหญิงเมธปรียาเหลืองสร้อยทอง
โคตรซนเลย
ระดับชั้นประถมวัยปีที่สามทับสอง เด็กหญิงศิลพัฒน์สอนคงประเสริฐ ระดับชั้นประถมวัยปีที่สามทับสาม เด็กหญิงนิชการนนทนอม ระดับชั้นประถมวัยปีที่สามทับสี่ เด็กหญิงณภัสพรยิ้มเจริญ รางวัลนักเรียนมารยาทดีน้ำใจดีภาคภาษาอังกฤษ ระดับชั้น เค ทรี เอ เด็กชายนันทพัฒน์พรกิจดา ระดับชั้น เค ทรี บี เด็กหญิงกัญญาพักชลทรัพย์ รางวัลนักเรียนมนุษยสัมพันธ์ดีภาคภาษาไทย ระดับชั้นประถมวัยปีที่สามทับหนึ่ง เด็กชายชัยพล นาคนรกิจ ระดับชั้นประถมวัยปีที่สามทับสอง เด็กหญิง